ก็สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพนจะไปลองรถกับรถพี่โอมดีฟ Super Cub พี่โอมเพิ่งทำเสร็จมาแล้วก็รถพี่แพนก็เพิ่งแต่งเสร็จเหมือนกันเราก็เลยจะไปลองรถกันไปออกกำลังกายฝีเท้าลายมืออะไรอย่างนี้เนาะอ่ะโอเค รถพี่โอมก็พร้อมแล้วทีนี้แล้วก็จับ GPS กันเดี๋ยวใส่หมวกจับ GPS กัน ว่าคืออันนี้ก็ในใจก็อยากคิดนะว่าช่องตัวเองจะชนะเนาะ เองสู้ๆเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งตัวขับนะ โอเคสู้ๆสู้ๆไปเดี๋ยวรอพี่โอมพร้อมก่อนแล้วเราก็ออกตัวกันเลย นี่ก็เกิดการอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็คือเติมน้ำมันผิด น้าไปใช่ไหม
น้าไปพี่
ก็เดี๋ยวพี่โอมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก่อนแล้วก็จะไปขับกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันน้องเหียวคีไว้รอเลยก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะลูกติดใช่ไหมเอ้ยน้ำมันเครื่องเราแห้งอ่ะเราก็ต้องเติมแล้ว
ใช่ น้ำมันเครื่องแห้งนะพี่
ของเราเติมแล้วเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็รอของพี่โอมเปลี่ยนน้ำมันนะคะทุกคน
เฮ้ยหน้าสายเหี้ยหน้าสาย เล่นรถทำหนึ่งโคตรแรงอ่ะ อันนี้ที่วิ่งมาเมื่อกี้นะทุกคน119ผมว่าผมไม่ไปกับเขาดีกว่าพลเอ้ย พลเดี๋ยวเราหนีดีกว่าว่ะคันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วแม่งดังโคตรแรงอ่ะ เออ เดี๋ยวปล่อยเขาไปทำคือก่อนเดี๋ยวเราค่อยหนี โอ้ดังโคตรแรงอ่ะ <laughs> อะไร ฮะ เออวันนั้นลูกติดแน่นอนอ่ะ คันนี้เครื่องดังคันนู้นลูกจะติด คันนี้เครื่องดังคันนู้นลูกจะติด <laughs> เออ เราไปเรื่อยๆดีกว่าไหมล่ะ โอเค ไม่ไหวนะทุกคนคันนู้นลูกจะติดนะปล่อยให้เขาไปวิ่งกันนะไปออกกำลังกายกันดีกว่า คันนี้ก็ดังอะไรไม่รู้อ่ะกลัวไว้ก่อนอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากเลยแม่ง โอ้ยยังจะอยากแข่งอีกเนาะ ยังจะอยากวิ่งอีกเนี่ยคนดื้อน่ะยังจะอยากวิ่งอยู่น่ะเออคนเราน่ะกลัวแพ้น่ะ <laughs> ขับหนีแบบชิวๆ ถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงอยู่นะ <laughs> แต่คอแม่งแบบ ตายแน่เลยเกออะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเสด็จท่านอยู่ไหนเข้าไปข้างในแล้วกัน
อันนี้ก็มาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยอันนี้คือทีมงานเขา เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เครื่องบดดัง
ดังเหรอ
คันนู้นน่ะเน่าแล้ว
ดูเหียวคีก่อน
ไม่นับละ
เป็นไงอันนี้ช่างพลกม12
ใช่
ช่างพลกม12เป็นคนขับให้นะคะเมื่อกี้ช่างแดนไม่ขับก็ให้
ไม่ติดหรอ
อันนี้ช่องช่างพล
สายป่า
กม 12สายป่า สายป่ากม12ขับให้นะคะเป็นไงเป็นไง
มันเป็นแบบ ไปเลย
แปลว่าอะไรแปลช่วยแปลหน่อย
อ๋อมันฮีท
ก็ว่า อ๋อก็คือ
แล้วก็น้ำมันเครื่องขาด
เราวิ่งได้เท่าไหร่ได้ดูไหมได้ดูไหมจับอยู่ใช่ไหมกดเมื่อกี้
กดเมื่อกี้ก็น่าจะ114 GPS
114ถือว่าแรงนะเวฟอะ
เกียร์ 3นะ แต่มันดับไปก่อนตับจริงๆมันน่าจะยาวเลยน่าจะยาว
แล้วยาวกว่านี้ใช่ไหมโอ้งั้นเดี๋ยวไปทำใหม่อีกแล้วก็ไปลองใหม่อีกเนาะไปลองใหม่อีกอู้สุดยอดโพสน้องเฮียคีแต่ง
แต่น้ำมันเครื่องมันขาด
คันนี้
ทำอะไรน่ะ
แหละทุกคนที่แพนแต่งมาเอาไปลองโอ้114แล้วถ้ามัน
ยืมหมดแล้ว โจตัวเนี้ยโอ้
อันนี้ก็จะประมาณวิ่งให้ดูประมาณนี้นะคะเพราะว่าเครื่องมันวอดก่อนเหรอ
อืม
ก็เดี๋ยวไปทำใหม่ ให้มันดีกว่านี้เพราะว่าก็คือเราเพิ่งไปแต่งมาไงเรายังไม่ได้ลองแบบดีๆเลยอันนี้คือเอาให้ไปลองแล้ว
คาบูน้ำมัน
ก็จะได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่แพนลง GPS ให้ดูนะคะน้องบอก114เดี๋ยวลงให้ดูจับ GPS มาแล้วตอน อันนี้ก็ของโอมล่ะ
119มัน เครื่องมันดัง น่าจะ วาล์ว เมื่อกี้ขับ
โอเคค่ะก็คือไปดูดีมก็ไปดูช่องพี่โอมนะคะสายคิวบิดหลุดบอกโทรไปพี่แพนก็จบคลิปนี้ไปก่อนลาไปก่อนค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย